สวัสดีครับ พบกับช่องรีวิวกำเมือง by Kalum แหมแล้วนะครับ วันนี้จะมารีวิวรถเหล็กนะครับโมเดลหนึ่งต่อหกสิบสี่ เนาะวันนี้มากับค่าย HOT WHEELS ครับ รถยี่ห้อ Chevrolet Silverado นะครับ EV RST ตัวนี้เป็นรถไฟฟ้าทั้ง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ของ Chevrolet ที่เป็นรถกระบะนะครับทำออกมาปี สองพันยี่สิบสี่ หรือ ยี่สิบห้า เนี่ยครับ ผมจำไม่แน่ใจ บอดี้นะครับเป็นเหล็ก สี two-tone นะครับ สีดำกับสีส้มนะครับ ใต้ท้องรถเป็นพลาสติกนะครับ ล้อรถเป็นพลาสติกแม็ก อ่า เปิ้นฮ้องห้าแฉกเนาะ ตัวนี้อยู่ในแพ็ค Hot Wheels Basic นะครับ Chevrolet ทำรูปลักษณ์รูปทรงออกมาได้สวยงามนะครับ ติดใจตั้งแต่รถกระบะโคโลราโดแล้วนะครับ ตัวนี้โมเดลตัวนี้สวยงามนะครับ หาได้ตามท้องตลาดทั่วไปตามเซเว่นทั่วไปนะครับ คลิปหน้าจะเป็นรถยี่ห้ออย่างค่ายอย่าง ขอโปรดติดตามชมนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ